บ้านใหม่ของไผ่ พงศธรค่ะ วันนี้กำลังจะพาทุกคนนะคะมาติดตามเรื่องราวของไผ่ พงศธรค่ะ ที่สร้างติดลำน้ำหวังอยู่ตอนแก่กับแม่2คน ออกมาเล่าชีวิตของตัวเองให้ได้ฟังว่าเคยฮอตถึงขั้นมีแฟนคลับในบุกมาถึงบ้าน อ้างว่าอดีตชาติเคยเป็นผัวเมียกันทำเอางงกันทั้งบ้านเลยทีเดียวละค่ะสำหรับแฟนคลับนั้นก็มักจะเจอในรูปแบบต่างๆนะคะ สุดท้ายก็เหมือนเขาคิดเอาเองแหละ ตนไม่ได้แก้ปัญหาหรอก พี่สาวแก้ปัญหาให้ พยายามคุยไกล่เกลี่ยให้เขากลับบ้าน แล้วประเด็นคนนี้ก็คือแบบว่าเป็นคนที่มาขอขายดอกไม้หน้าร้านด้วยนะ บอกว่าตนเนี่ยเคยเป็นสามีในอดีต คนตอนที่บวชคนนี้เองก็มี ส่วนอีกคนตามไปที่ต่างจังหวัดก็มี เขาเนี่ยมาจากชัยภูมิก็บอกว่าตนเนี่ยส่งไลน์ให้เขาเลิกกับแฟน แล้วให้มาอยู่กับผมที่ยโสธร แต่แม่กับพี่สาวเป็นคนไปรับ เขาก็มากดกริ่งหน้าบ้าน บอกว่าไผ่นัดมา จะให้มาอยู่ด้วยกัน ซึ่งก็เจอสารพัดรูปแบบ สุดท้ายส่งเขากลับ อาจจะเป็นข้ออ้างหรือเปล่านี่ไม่รู้ เขาก็พูดขึ้นมาให้แม่ให้พี่สาวฟังว่าเพราะอะไรถึงมา สุดท้ายก็ต้องมีค่ารถให้ มีอะไรให้ ส่งกลับบ้าน ตนก็อยู่บ้านแต่อยู่ข้างบน ไม่กล้าลงมาด้วย รวมทั้งมีอีกเคสนะ ไม่ได้โทรมาชื่นชม โทรมาทุกวันเลย บอกว่าคือว่าไม่ซ้ำคำเลยนะ ตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงบุพการี ตนไม่ได้รับเอง มีผู้จัดการรับด้วย ผู้จัดการเขาก็เปิดให้ฟัง และโทรไปหาพี่สาวที่ร้านลาบ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยไม่รู้ว่าเพราะอะไร ตนก็มองเป็นเวรเป็นกรรมที่เราเคยทำหรือเปล่า จนพี่สาวทนไม่ได้ ส่งเบอร์ให้ตำรวจดู ก็พบว่าเป็นผู้สูงอายุ คุยไม่รู้เรื่อง ก็ให้เขาคุยจนสบายใจ บางทีก็หยุด มีการพัก แหมต้องบอกว่าเจอสารพัดรูปแบบค่ะ ที่สำคัญตอนนี้เองเนี่ย หนุ่มไผ่เปิดใจได้ฟังว่าสร้างบ้านนาให้แม่อยู่ อยู่เป็นทุ่งนาอยู่ที่สร้างแต้ครับ คือบ้านเกิด ซึ่งตอนนี้เองก็ทุกอย่างเป็นใจ อาจจะล่าช้าไปนิดนึง แต่เจ้าตัวก็ยอมรับว่าไม่รีบ ค่อยๆทำ ที่บ้านเองก็เปิดบรรยากาศให้ดูต้องบอกว่าน่าอยู่มากๆ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ